สวัสดีสวัสดีและยินดีต้อนรับพี่น้องครับเข้าสู่ YouTube บอยดินเลยครับพี่น้องครับปลายางรถไมโครครับ เอาเบิ่งครับวิธีการปลายาง เอาออกไปหนึ่งข้อครับ นี่ครับวิธีการปะยาง ปะเปลี่ยนยางนอกสถานที่ครับโดยทีมงานช่างมืออาชีพ เรียบร้อยครับ ตัดโซ่ครับพี่น้อง ใส่แล้วจนมันย่านออกบดเว
ยาวโอ้ยาวโอ้ยาว ยาวยาว
เอาสิมซื้อรถดำผมก็ได้ไปสั่งกิโลมาแรง พอได้ไปดามกับบะ
เอาขึ้นพี่อาร์มก็ได้ครับวันตั้งกิโล
โอเคครับเรียบร้อยครับเปลี่ยนซีนกระบอกด้วย กระบอกตัวนั้นครับ ครับ เสียชาติดำซิ่งครับนี่ครับ แก้วอยู่วะแก้ววะ โอ้ยมาโฆษณาเนี่ยแก้ววะ อ่าแก้ว รุ่นนี้ครับมาร์คสิบเอ็ดครับรุ่นนี้
มายี่สิบ
มาร์คยี่สิบเปอร์เซ็นต์อาริยะโกปิโก้นครเมืองเดชอุดมส่งเข้าประกวด
โอ้ มาหน่อยบอก บอกก็มาสู
กระบอกกระบอกโตอ่างอบกี้เข้ามาสู้ครับพี่น้องซ้ำกันแล้วก็กระบอกอ่า
ตัวตัวเบียอยู่
โต <laughs> นี่ครับสองตัวนี่พี่น้อง
แผน
นี่ครับตัวนี้
ยังไม่ได้ใส่
ก็ตัวนี้ซ้ำกันครับกระบอกซ้ำกัน
แผนโมหัวไม่ได้ใส่
มาที่นี่ใส่กระบอกไงหูสีกมันเหรอพี่น้องเมื่อกี้ล่ะจะได้ดามไป
ว่า แสนนี่แสนนี่มาจากหลายสำนักแห่ง
นี่อ่ารุ่นรุ่นบูม บูมอาร์มดามพิเศษครับรุ่นนี้ ผมเป็นงานพิเศษเลยบูมอาร์มดามพิเศษครับ
กี้ปุกกี้ไงไงขนาด
วงกีใหญ่ใหญ่กว่าตัวครับ นี่ครับวิธีการ รอเลื่อน
ออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไล่เบาครับโซรุ่นนี้บูทเบิร์ดแหละครับ เสียงตัวเดินนี่ผมมักจะโกเบตัวเดินมันไหวยิบตัวนาย โอ้ไปใช้ก็ขึ้นเงินขึ้นเนี่ยนั่น แต่ว่าเครื่องเรานิ่มเด้อเมื่อกี้ล่ะ
อืม
เครื่องเราแน่นอนเนี่ยสะเบิ่งจากสภาพรถบนอาจสินิ่มปานนี้นะมุ้ย หยอกครับหยอกหยอกพี่น้อง
ดูภายนอกไม่ต้องไม่ต้องพูด
เพิ่นบอกว่าขันซื้อรถคันละสี่ล้านเจ็ดสามล้านเจ็ดมาตักตัดเปียเที่ยวละร้อยเที่ยวละแปดสิบคือกันครับเราว่า รุ่นนี้ก็ตักเที่ยวละแปดสิบร้อยคือกันเราว่า
เติมน้ำมันเพื่อน
อ่าแต่นั้นมันคือกันบัดนี้ย่ามเมื่องานอันเรียกงานมาเหลียวบ่มีมีคนเฝ้าก็ได้ครับรุ่นนี้ บ่ต้องนอนเฝ้าก็ได้ก็ซื้อบักสามล้านเจ็ดมาเบิ่งกันเจ้าบ่ได้นอนเฝ้ารถทะเกีย มีเงินสามล้านเจ็ดหัวเจนผู้ขาสิบ่มานอกจากของนอนเฝ้าป่าเด้อ
เย็นยังเย็นยังเย็นยัง
ว่าฝากไว้กินดอกก่อนแล้ว
แมน
ที่ซื้อ
อัดพวกเรา
ที่ซื้อไปยี่ดอกที่ซื้อไปอันมาจอดอันงุ้มโบกี้ไปคนเมืองนากันมีเงินสามล้านเจ็ด
เขาเสียไม่เห็นแบบอบจ
ทางไหนก็เอาพากพากเบิ้ง
เอ้า
นี่ครับคง
เห็นบอกทางมาได้เครื่องอ่ะตัวอ่านบนโบเอามือค้ำ
โอ้ โอ้
เห็นแบบอบจ
นี่ครับอันโครงการของแต่ละคนความฝันของแต่ละคนกับบอกคือกันครับ
เอาเห็นสุ่มทางเขาบ้านเลยนะ
เออเพิ่นจะเอามือมาค้ำใส่กันแต่ว่างานแต่งงานเจ้าของเสียอยู่ดอกสิจ้างรถมาค้ำมาอยู่ถ้ายามไหนสิได้แต่ง ยังหาผู้แต่งแล้วบ่ได้อยู่
เขาสิหาพวกมีแม่โคหรอก
บ่ได้ยังยังลำบากแห้งงานทั้งเมื่อยแห้งไปลูกเคยเขา นี่ครับแอลแล้วกับบ่แอลแล้วกับบ่หย่อยเด้อพี่น้อง
ผมจะจ้างไหม
แต่ว่าหางย่อยอันแต่นั้นมันจะให้ลิกเหมือนเรากินรอดมาสั่น
อ้าว
เป่าบาปครับเป่าบาปก็เราโอ้ยบอกเล่นครับเบาะเลคาโลครับสเปคไม่ล่าสุดครับ New Generation
เดี๋ยวมา
เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็คือจังว่ามันเครื่องซักผ้าเลยแท้ท่อแอร์ครับ
เป็นสูปีน
มันปีนกับมันหล่อน้ำนี่หล่อน้ำไม่แต่ผสมเก่ามันลึง
บอกว่าตัวตัวตัว
โอ้ยอย่าสูบจนเหีย
ตัวมีปอดสลัดครับตัว
ว่าครับเสียงเครื่องนิ่มแห้งครับ นิ่มเป็นนิ่มเลย เบิ่งปั๊มครับมามาดูปั๊มกันปั๊มเคอะไรมาลุ้นกันครับหนึ่ง โบมีความหูเลยปั๊มยังลูกพี่รุ่นไหนนี่
นี่ครับ
เค สาม บี ครับของคาวาซากิ ผมเป็นของซูซูกิเด้อฮอนด้ามันบ่เห็นปั๊มบ่เนาะ
บ่
มีแต่คาวาซากินี่บ่เห็นปั๊ม
ข้าว่า
ครับ เมื่อนั้นครับไปครับนาครับผมไม่ย่อยแต่ว่า ซึมครับ เดี๋ยวน้ำมันให้เราเล็กเหมือนละกินรอดมาเลย
อ่าหากินทะเบียนรอด
ครับ รุ่นนี้ คือกันนะครับกับรถแต่ง แมคโครซิ่ง เบียดทั้งหลังกับโบมี่ครับเขาออกไล่เบาไล่เบา แมคโครรุ่นนี้ไล่เบาครับ เบียดหลังกับโบมี่ครับเบียดหลังกับปาดออกไปเลย นี่ครับ รุ่นนี้ระบายอากาศ เรียบร้อยครับ
อันนี้เครื่องอาจารย์บัก
แจ๋วเลยบัดนี้
เอโอหาซี่มาว่างนั่นหมดกว่านี้เครื่องรถ
เออเป็นอย่างเขาก็บ่นิยมเอาเครื่องอันมาวาง เครื่องหกล้อเครื่องเจียวเจ็ดสี่เจ็ดเซอร์แล้วมาวาง
มันใหญ่ดิ
บ่
เครื่องตัวนี้มันเครื่องมันหน่อย คันเจ็ดคันเจ็ดกับพี่
ไม่มองไว้ปั๊มอีกบ่มัน
ตัวนี้มันซ้ำ ฮะ
วางปั๊มบ่ได้มันยาวโพด
ป้ามันก็ต้องเปิดอันนี้ออกผ้าอีก หมอหน้ามันต้องโยนไปยับไปพุ่นอีก
เอาขึ้นไปที่หลังคาแล้วเพราะรถไฟฟ้าเป่าเลยขึ้นรถแข่งนี่
นี่ว่าก้องาใหม่
มันกับบ่ค่อยได้หมุนดอกมันก็มีแต่แต่หมุนนะส่วนหลาย จะสวิงนี่ครับ พี่น้องสนใจทีมงานสร้างติดต่อได้ครับนี่ครับด้านหลังครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งเอาด้วยครับ โอ้ช่างช้างเซอร์วิสอำเภอกันทรลักษ์ รับซองจะให้เป็นแกคู่ปตาอีแท็กพี่ละพี่น้องเครื่องยนต์ดีเซลเนาะ ไล่ขึ้นไปเลยแต่เครื่องอุปตาเดินตามพี่ละ นี่ครับเป็นการเอาวิธีการเอาจระบีใส่บังครับ เดี๋ยวผมเอาให้ไหมผมจะจนหัวจะคล้องเว้ย ดึงขึ้นไปกันแนวล็อกมันหลุดหน้าดันขึ้นมาโอ้ทิม เสียดายกับเสียดายอย่ามันเหี่ยบ่เนี่ยมือเศร้าเปื้อนเจ้าของวัดตลอด
แม่นอยู่บ่อ้อมันอาจจะสร้างเปิ้นบ่เนาะ
ไอ้เทือตะกี้อันน้ำเราอยู่ดี บอลมีเงินซื้อบัง
บางอันบ่แพงเนาะ จี ดี พี ไหน
พอบังผมเอาไปมามัน ตัวดีๆมันเทไว้ไว้แต่ว่าตัวบดีตัวล็อกข้างหลังมันหลุดนั่น เอาอันเนี่ยเอาเนี่ยก้อไว้แล้วก็ดึงขึ้นไว้นะ
บาง บางอันมันสามร้อยห้าสิบ จี ดี พี สามเกือบพัน
ข้าวเดียวกับเบิร์ดข้าวเดียวกับพังสามร้อยห้าสิบแป๊บเดียวดีเด้ ปังสามร้อยห้าสิบมันอัดไปอัดมาถือมองอัดยากแน่ขั้นโยกคนโกงเขาเลย พับเขาเลย
ซื้อพี่ตาย่างกีฬากับแปดร้อย ออกสอง
หมายความมาถึงเงินไปพันหนึ่งแหมมันได้ทั้งบังกับทั้งจระบีนะความหมายมันก็เลยเกียรตินั่น
เอา บางอันแปดร้อย จี ดี พี ห้าสิบบาทก็มี
อ๋อมันมันกับบอลการแพ้ดู เก็บงานส่งครับเรียบร้อยแล้วครับตัดโซ่หนึ่งข้อแล้วก็เปลี่ยนซีลกระบอกนี้ครับกระบอกตัวงอโบกี้ครับรุ่นนี้บูมอาร์มดามพิเศษครับสั่งตรงมาจากทางประเทศญี่ปุ่นครับ
เข้ามา
เอามา ทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมเป็นประเทศญี่ปุ่น นี่ครับหมอรอเย็นครับมาตรฐานครับหนึ่งแกนหล่อ เห็นรถเสียรัดดอกอ่อนถังยี่สิบลิตรขึ้นตั้งว่ามันออกซิเจนฟ้าเว้ยเออวันนี้ว่ามันออกซิเจนฟ้าฟ้าสู่บนหัวนั่นฝนขึ้นบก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 ขึ้น
อ่อน
น้ำมันดันออกข้าวเลี้ยงกับฮีเตี้ยมันรถว่ามีน้ำ แค่ออกแค่ออกสองเกียวครับแล้วก็หยอกแมนสูตรผมนี่มันสิใส่ได้คือว่า แค่ออกหลายเติบเห็นมันลมมันออก หมุนเขาอันนี้ ผมมาเลย
ดี
เทเลเบียนนี่ออกยากแค่น้ำเหนียวแห้ง
เอ๊ะเป็นเนี่ย
เออ
อะไรร่มเนี่ย
ผมจนบอลผมจนเศร้าใส่เว้ย
จับแรงดันเบิ่งให้น้ำ ฮะ มันมาจับเป็นเชื่อเบิ่งให้น้ำ เอาเอาเนี่ยเอาจับมันขึ้นมา จับเราเนี่ย
เอาเนี่ยมาจับก็มีแต่ตำรวจเท่านั้นเนี่ยมาจับ
เรามาเรามาตักแบบงัดแบบ เหมือนไม่แรงอะไรนี่
นี่ครับบางอัด
เอามือเอามือ
มันเหนียวแห้งนะครับ เอาไม้แง่บ้างมองในลม เหนียวอัดยากอัดข้าวเดียวกับห้าเล็กห้ากันคือเขา
ครับผู้บ้านเขาเจ้าของเขาบ่อยู่เหมือนหนึ่งเขาปล่อยครับเจ้าของรถเก็บเขาปล่อยครับ
มาแล้วมาแล้ว
เสียสองแผ่น บอกเจ้าของรถมันอุ้ยพี่ขับรถผมอู้ถ้าขับแบบนี้ไม่ครบปีแล้วมันจะหมดล้อมัน
เจ้าของตักกินไหนอยู่แต่ว่าบ่กล้าย่างว่าหยันไปหาอันนั้นอันนี้นะ มันกาบ่ถือก ตักก็ตักได้ซ้ำตักได้นี่ละแต่ว่าหัง บ่สมูทดอก
ตัวเองตัวเองอย่าแน่ของเราเราขึ้น
ย่างก็จังแบบก็ยังว่าสิไปหาของใหม่ของเขานี่
โต๊ะรถ
โอ้
แล้วขึ้นของสอง
เก้านาทีแล้วครับพี่น้องคลิปสิบนาทีแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เลยให้
กดติดตามผมนำครับพี่น้อง
ขอเขา
บอยดินวลอากาศพลสว่างสามมุงเหลืองครับครับบางคนจะเชื่องกงผมอยู่ในป่าผม ครับ ถ่าครับรอวันนี้มันได้สองเที่ยวเองวันนี้ ให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
หัวยี่สิบสองนะบ้าน